บทที่ 38. ความเบื่อหน่ายเธอจงระมัดระวังเกี่ยวกับความรู้สึกนะโดยเฉพาะกับคำว่าเบื่อหน่ายที่เธอกำลังพูดอยู่นี้มันคือปรากฏการณ์ของคนที่ทำเพื่อตัวเองหรือที่เธอเรียกว่าความเห็นแก่ตัวท่านโพเชแนะนำแค่เบื่อหน่ายนี่เหรอครับเป็นคนเห็นแก่ตัวเลยผมถาม ความเบื่อหน่ายคือความรู้สึกที่แสดงออกมาเพื่อต้องการนี้ต้องการหลบหรือต้องการออกจากสภาวะอันไม่พึงประสงค์นั้นซึ่งตัวที่ทำให้มีความรู้สึกนี้คือจิตสำนึกของเธอและที่แน่ๆมันได้ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมาจากกระบวนการนี้ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่มีประโยชน์ต่อโลกเลยหากใครก็ตามที่ยังพูดว่า เบื่อหน่ายไม่ว่าจะเบื่อหน่ายเรื่องใดเบื่อหน่ายเรื่องงานเบื่อหน่ายคนเบื่อหน่ายสังคมเบื่อความทุกข์ทุกความเบื่อหน่ายล้วนเป็นความรู้สึกด้านลบที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากจิตสำเนึกทั้งสิน้นท่านโพเชอธิบาย แล้วที่บางคนพูดว่าเขาต้องการหลุดพ้นต้องการนิพพานเพราะเบื่อหน่ายโลกเบื่อหน่ายการกลับมาเกิดอีกอะไรทำนองนี้ล่ะครับมันเป็นอย่างเดียวกันไหมครับผมถาม ก็ฉันเพิ่งบอกว่าความเบื่อหน่ายคือกระบวนการที่ส่งมาจากจิตสำนึกที่ต้องการทำเพื่อตัวเองฉันขอถามเธอกลับว่าที่เขาพูดว่าเบื่อหน่ายนั้นเขากำลังทำเพื่อใครถ้าหากเป็นการทำเพื่อตัวเองถึงอย่างไรพลังงานที่ฉายออกมาก็เป็นการทำเพื่อตัวเองแล้วมันจะต่างจากความเพียรแก่ตัวตรงไหนเขายำ้ำผมนิ่งคิด เพราะยังหาความเห็นมาแย้งไม่ได้แล้วเธอคิดว่าความเห็นแก่ตัวจะสามารถทำให้ใครหลุดพ้นได้คนที่มีสภาวะแห่งการหลุดพ้นได้จะต้องไม่ใช่กระบวนการทำเพื่อตัวเองหรือที่ภาษาของเธอเรียกว่าการละวางตัวตนหรือละวางอัตตา และกระบวนการที่ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดคือการสร้างความรักและความปรารถนาดีอย่างจริงใจให้ปรากฏออกมาอย่างเป็นรูปธรรมเมื่อไหร่ที่เธอทำเช่นนี้ได้อย่างบริสุทธิ์ใจทำได้อย่างเป็นธรรมชาติทำได้อย่างต่อเนื่องเธอจะสามารถเข้าสู่สภาวะหลุดพ้นนั้นได้อย่างแน่นอน โดยต้องไม่สร้างความปรารถนาได้ๆเลยยิ่งปรารถนายิ่งไม่ได้แต่ถ้าไม่ปรารถนาเธอกลับจะได้อืมผมนิ่งคิดอีกอย่างเธอนะเมื่อไร่ที่เธอเข้าสู่สภาวะแห่งการเป็นแล้วเธอจะเข้าใจทุกอย่างได้เองไม่ต้องกังวลเขาพูดเออท่านครับ แล้เรื่องราวสำคัญของผมที่บอกว่าต้องการให้ผมรู้นั้นอยู่ตรงช่วงไหนของอดีตชาติครับผมตั้งคำถาม ทุกๆพกพชาติของเธอนั้นล้วนสำคัญทั้งหมดแต่จะมีช่วงที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นช่วงที่มีความเกี่ยวพันกับเพื่อนๆของเธอและของฉันด้วยให้เธอย้อนกลับไปนับจากช่วงเวลานี้ไปอีกประมาณ2 0 0 0ปีซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวตัวเธอก็มีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ด้วยเขาตอบหมายถึงวัดแห่งนี้หรือครับผมถาม ไม่ใช่วัดแห่งนี้แต่หมายถึงบริเวณที่เป็นที่ตั้งของเมืองศรีรามเทพนครและบริเวณโดยรอบเกาะเมืองแห่งนี้ทั้งหมดแต่เมื่อ2,500ปีที่แล้วมันยังไม่มีสภาพเป็นเมืองเป็นเพียงป่าที่ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยผลไม้และพืชพันธุ์ธัญญาหารและเป็นที่ตั้งสำนักข,ของท่านภาวรีดาบท ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของเธอเขาตอบเรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับท่านช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ผมฟังได้ไหมครับผมขอร้องฉันว่าเธอไปสัมผัสช่วงเวลานั้นด้วยตัวเองดีกว่าแล้วถ้าเธอสงสัยตรงไหนฉันค่อยอธิบายให้เธอฟังเขาเสนอก็ดีครับผมตอบพอพูดจบ ภาพแรกในช่วงเวลานั้นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าผมสิ่งที่ผมเห็นในขณะนี้คือผมกำลังเดินอยู่ในเมืองโบราณขนาดใหญ่แห่งหนึ่งภายในมีปราสาทราชวังปลูกติดติดกันเสาของปราสาทแต่ละหลังสร้างด้วยท่อนซุงขนาดใหญ่ตัวปราสาทประดับประดาไปด้วยไม้แกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจง และปิดทองคำจนเหลืองอาลามทางเดินปูลาดด้วยอิฐก,ก้อนใหญ่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยผู้คนแต่งตัวสะอาดสะอ้านพวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าที่ดูปราณีสวยงามและใส่เครื่องประดับราคาแพงตัวเมืองมีกำแพงขนาดใหญ่ล้อมรอบ ด้านนอกกำแพงเมืองมีคูน้ำเพื่อเป็นปราการป้องกันการโจมตีของศัตรูตลอดแนวบนกำแพงและแต่ละมุมเมืองจะมีทหารยามคอยเฝ้ารักษาการอยู่ทุกจุด ตรงประตูเมืองมีป้อมขนาดใหญ่มีทหารยืนเฝ้าหน้าประตูเพื่อคอยตรวจคนที่จะเดินทางเข้าออกซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าได้ดูเหมือนว่าจะเป็นเฉพาะขุนนางเจนาบดีข้าราชบริพารทหารท่ารับใช้เจ้านายและแขกของคนในเมือง พอเดินพ้นประตูเมืองจะมีถนนพุ่งตรงออกไปสู่แม่น้ำสองข้างทางเต็มไปด้วยบ้านเรือนบ้างก็เป็นเรือนไม้บ้างก็เป็นเรือนไม้ไผ่ หลังคาบางหลังก็มุงด้วยกระเบื้องดินเผาบางหลังก็มุงด้วยยาา้าคาบรรยากาศโดยทั่วไปมีผู้คนขวักไขว่มีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างคึกคักสินค้าหลักๆเป็นจำพวกเสื้อผ้าที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติมอหายเครื่องใช้ไม้สอยสัตว์เลี้ยงพวกโคก,กระบือและมา้ามีเครื่องรางของขลังวางขายอยู่ทั่วไป มีเหล่านักโพสต์นักบวชที่แต่งตัวแปลกๆบางคนนุ่งห่มผ้าชิ้นเล็กๆที่ถูกเอามาเย็บต่อกันเป็นผืนใหญ่บางคนเนื้อตัวเกล็ดกลังไปด้วยดินโครนบางคนมีหนวดเครารุงรังและไม่นุ่งผ้า บางคนนุ่งห่มด้วยหนังเสือที่ดูครั้งบริเวณนอกเมืองด้านทิศตะวันตกจะเห็นแม่น้ำขนาดใหญ่ขวางอยู่เบื้องหน้ามีผู้คนสัญจรด้วยเรือแจวเรือพายพอมองไปที่ริมฝั่งแม่น้ำก็เห็นสิ่งปลูกสร้างรูปทรงเหมือนปราสาทห็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้งสูงตระหง่านมียอดลดหลั่นกันหลายชั้น เมื่อผมเห็นสถาปัตยกรรมแบบนี้แล้วก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือเทวาลัยที่ใช้ประกอบพิธีกรรม ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของคนปราสาทนี้มันตั้งตระหง,ง่านอยู่ริมแม่น้ำมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ปราสาทแต่ละหลังประดับด้วยลวดลายแกะสลักปิดทองไว้อย่างวิจิตรการตาที่ยอดปราสาทมีวัตถุทรงกรมลมเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆจากใหญ่ไปหาเล็กปิดด้วยทองคำประดับอัญ,ญมณีดูระยิบระยับ ยามที่มันต้องกับแสงแดดเมื่อผมกลับมาพิจารณาตนเองก็พบว่าขณะนี้ผมคือพรามหนุ่มคนหนึ่งซึ่งกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่งพร้อมกับพรามอีกหลายคนที่รู้ว่าผมเป็นพรามเพราะคณะพรามที่เดินมาด้วยกันนั้นใส่ชุดสีขาวผมยาวเกล้ามวยและผมก็ใส่ชุดเดียวกับพวกเขา จากความทรงจำทำให้ผมรู้ว่าขณะนี้ผมมีอายุ35ปีมีภรรยาหนึ่งคนมีลูกหนึ่งคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านพรามไม่ห่างจากเมืองสักเท่าไหร่ระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่นั้นผู้คนสองข้างทางต่างพร้อมใจกันเหลกทางให้และนั่งยองๆกับพื้นยกมือพนมไหวตัวผมและคณะท่านโพเชครับ ตอนนี้ผมคือใครและอยู่ที่ไหนครับผมถามตอนนี้เธอมีชื่อว่าอชิตะเธอคือบุตรชายที่เกิดในตระกูลพราหม์เก่าแก่ตระกูลหนึ่งของเมืองนี้ซึ่งเป็นมหาปุโรหติตและราชคูที่สืบทอดมาตั้งแต่พระราชาองค์กรขณะนี้เธออยู่ที่เมืองสาวัตถีท่านโพเชตอบ เมืองสาวัตถีที่ประเทศอินเดียน่ะหรือครับนี่ผมเกิดที่อินเดียเลยหรือครับนี่ผมถามไม่ใช่เมืองนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศที่เธออาศัยอยู่ปัจจุบันเขาตอบทางตอนเหนือของประเทศไทยมีเมืองที่มีชื่อซ้ำกันกันกบที่อินเดียหรืออย่างไรครับ เพราะเท่าที่ผมรู้มาที่อินเดียก็มีเมืองชื่อสาวัตถีซึ่งเป็นเมืองที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะครับผมตั้งข้อสังเกตไม่มีเมืองที่ว่านั้นในประเทศอินเดียหรอกเมืองสาวัตถีไม่แห่งเดียวและมันก็อยู่ในประเทศของเธอนี่แหละเขาตอบอ้อาว ถ้าอย่างนั้นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่ผมเคยเรียนมาทั้งหมดก็ผิดนะสิครับหรือว่ามันไม่เกี่ยวกันครับผมถามถ้าจะบอกว่าผิดก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ในประวัติศาสตร์ซึ่งทั้งหมดมันเกิดขึ้นนะดินแดนแห่งนี้เขาตอบ ที่ท่านพูดมามันเป็นเรื่องจริงหรือครับผมพูดเธอก็พิสูจน์ด้วยตัวเองสิเพราะตอนนี้เธอกำลังเกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเขาตอบจริงหรือครับนี่ผมกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่อย่างนั้นหรือครับว้าวแล้วเมืองสาวัตถีมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยหรือครับเท่าที่ดูจากภูมิประเทศ ูมีอากาศและวิถีชีวิตก็ดูเป็นทางเหนืออย่างที่ท่านว่าจริงๆทั้งลักษณะของผู้คนบ้านเรือนและลักษณะของปราสาทราชวังผมรู้สึกเหมือนว่ามันมีกลิ่นอายของวัฒนธร,รรมล้านนาะแต่ว่ามันดูโบราณมากกว่าผมถามตำแหน่งของเมืองสาวัตถีนั้นคือที่ตั้งของจังหวัดแพร่ในปัจจุบันเขาตอบ จังหวัดแพร่หรือครับทำไมเป็นจังหวัดแพร่ไม่น่าจะเป็นไปได้ท่านมีหลักฐานหรือสิ่งสัญ,ญลักษณ์ที่บอกว่าที่นี่คือเมืองสาวัตถีไหมครับผมถามมีแน่นอนแต่ตอนนี้ให้เธอสำรวจจากสิ่งที่เธอเห็นไปก่อนนะท่านโพเชแนะนำได้ครับเมื่อท่านโพเชบอกว่าเมืองสาวัตถีคือเมืองแพร่ ผมก็เริ่มสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวอย่างละเอียดอีกครั้ง ผมมองกลับไปยังกำแพงเมืองเบื้องหลังที่เดินจากมาความสูงของกำแพงนี้น่าจะเทียบเท่าตึกสองสามชั้นมั่นใหญ่และยาวขนาดไปกับครูเมืองที่มีความกว้างพอสมควรทำให้ผมรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่อลังการของเมืองนี้ผู้คนที่อยู่ด้านนอกกำแพงดูมีอัธยาศัยไมตรี ผมเห็นหลังคาของปราสาทราชวังที่สูงพ้นกำแพงขึ้นมาซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณโดยเฉพาะหลังคายอดแหลมที่ลดหลั่นกันถึง7-8ชั้นทำให้ผมรู้สึกถึงอรารยธรรมทางภาคเหนือได้อย่างชัดเจน